1 วิธีเพิ่มยอดขายได้ทุกเทศกาลนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไร วิธีที่สามารถใช้ได้กับทุกเทศกาลนะคะยิ่งตอนนี้ก็เข้าใกล้เทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราสามารถใช้ได้เลยนะคะ ก็คือการใช้เว็บเซลเพจในการเพิ่มยอดขายของเรานะคะเดี๋ยวปิ้วจะให้ดูตัวอย่างที่ปิ้วทำเป็นเว็บ mini sale page ขึ้นมานะคะเพื่อนๆก็สามารถดูจากคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับเว็บ mini sale page ที่ปิ้วทำขึ้นมานะคะ ก็จะรองรับถึง 3 อุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นมือถือแท็บเล็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์นะคะเดี๋ยวปิ้วจะให้ดูทีละอุปกรณ์นะคะสำหรับที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นบนเดสก์ท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะคะสำหรับตัวอย่างเซลเพจที่ให้ดูอยู่ก็จะเป็นการขายผ้าคลุมไหล่นะคะเพื่อนๆก็ดูจากลักษณะการดีไซน์ได้เลยนะคะ ก็จะมีด้วยกัน3เมนูด้านบนนะคะ ส่วนด้านในก็จะมีตัวสินค้าหรือว่าผ้าคลุมไหล่ของเรานะคะเพื่อนๆก็ลองนึกภาพว่าเป็นสินค้าที่เพื่อนๆจะขายบนเว็บเซลเพจนะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของบนอุปกรณ์แท็บเล็ตนะคะ หน้าตาก็จะเป็นตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะสำหรับส่วนต่อมาก็จะเป็นบนอุปกรณ์มือถือนะคะ สังเกตว่าที่ปิ้วได้ทำ mini sale page ขึ้นมานะคะ ก็จะรองรับทั้ง 3 อุปกรณ์นะคะ จากที่เพื่อนๆดูเจ้าตัวเว็บ mini sale page เมื่อกี้นะคะสำหรับการสั่งซื้อก็จะเป็นในรูปแบบของการคลิกไปซื้อผ่านไลน์ของเรานะคะ หรือว่าผ่านเจ้าตัว Facebook Messenger นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะมีเว็บ mini sale page เพื่อขายสินค้าต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะคะทักมาคุยหลังบ้านกับพี่ได้เลยนะคะ